ครับผมบิดสันแน็คผมประธานบิด จะพาผู้ชมมาเก็บขวด อี พี เก้าสิบเจ็ด กันผู้ชมที่เมมเหมือนเดิมผู้ชม นี่ผมก็มากับรถเข็นเหมือนเดิมผู้ชม แต่ว่ารถเข็นผมเอาป้ายปูด้วยผู้ชมเอาป้ายปูในรถนะ ผมก็เตรียมถุงปุ๋ยประมาณสามถุงผู้ชมผมใส่เสื้อดำผู้ชม เสื้อยูทูบช่องของผมนะ ผมมาเจอขวดตรงนี้ผู้ชม เหล้าขาวผู้ชมเหล้าขาวนะ ยังมีเหล้าขาวเหลือผู้ชม ตรงนี้ไม่ต้องเอาสม เหล้าขาวเหลือสม น่าจะมีคนเอามาไว้หรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจเลย ตอนนี้มีน้ำเทออกสม ผมจะพาสมมาเดินหาขวดในพี่เมมสม เพราะว่างานศพอีกแล้วสมบ้านเกียนนะ ก็เอาศพมาเผาแล้วสมเมื่อวานนะ สมมันมีน้ำนะ สองขวดนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะจะเป็นเหล้าขาว ผมขอไม่ไม่เปิดดูดีกว่าไม่เปิดดมดีกว่า จะมีขวดตรงนี้เยอะมากสมเดินหานะ ทั้งแก้วทั้งจอกน้ำสมเดินหาสม อันนี้เป็นพวกโต๊ะพอเลย เก้าอี้นะ ขวดมันมีน้ำไหมก็ น่าจะเทออกนะครับผมจะไม่แน่ใจนะสม เทน้ำออกสม วันนี้อากาศร้อนมากสม ก็หาไปเรื่อยๆสม ถ้าเป็นแก้วอะไรนี้ผม เดี๋ยวค่อยมาเทน้ำออกที่หลังก็ได้สม ด้านในนี้ผมไม่เก็บสมถ้าเป็นจอกน้ำผมไม่เก็บนะ จะเก็บภายหลังเพราะมันสะดวกสมในการที่จะเก็บนะ เก็บเอาแต่ขวดก่อนสมอย่าผมเก็บแก้วนะ พวกแก้วพวกจอกน้ำสม ถ้าเป็นแก้วน้ำอย่างนี้ที่อยู่ใน โต๊ะอย่างนี้อย่าเก็บไปสม โหเขียงเสียงการแจ้งเตือนนิดหนึ่งสม โทรศัพท์ผมมันแจ้งเตือนนิดหนึ่งขอขออภัยนะสมขออภัยนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใบไม้ผลิไปเยอะสม อันนี้กระดาษที่สมขายได้เหมือนกันนะ แต่เป็นกระดาษพวก ซองเงินสม ซองเงินร้อยนะ เขาใส่เงิน พวกแบงค์ร้อยแบงค์พัน ใส่เพื่อบริจาค ใส่ไว้นี่เดี๋ยวเขาจมเก็บกันนะสม อุ้ยสัตว์อุ้ย ผมเกือบต่อตัวนี้ล้มแล้วสมเมื่อกี้นะ อันนี้เป็นขวดเหล้าขาวสม หรือว่าสุรา สี่สิบดีกรีสม วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างสม เดี๋ยวจะพาสมเก็บเอาแต่ขวดกันนะสมไม่ต้องเก็บเอาแก้วสม เอาแก้วต้องจอกน้ำนะ ไม่ต้องเก็บเอาสมเก็บเอาแต่ขวดอย่างเดียว สม ถ้าอะไรไม่เกี่ยวข้องอย่าเก็บไปสม เดี๋ยวผีตามถึงบ้านสมอย่าเก็บไปด้วยเด็ดขาดสม บรรยากาศเราจะดูว่าบรรยากาศบริเวณนี้ก็จะดูแบบ วังเวงนิดหนึ่งสม ถ้าขวดที่มันมีน้ำผมไม่ต้องเอาสม เอาไว้ก่อนเราค่อยมาเทเอาไปหลังสม โอ้โหดูสม อันนี้บรรยากาศป่าช้าสม เราจะเห็นผ้าสแลนอยู่ในป่าสม พวกผ้าแสนพวกผ้า โอ้โหเสียง จักจั่นร้องสม เสียงดังมากสม เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ใบไม้ผลิใบสมเยอะเลยนะ เป็นช่วงปิดเทอม ดูบรรยากาศป่าช้าสม อาจจะดูแบบ โล่งๆนะสม บอกว่าบรรยากาศมันปรับเปลี่ยน ดู เหมือนมีคนมาตัดต้นไม้ในป่าช้าออกสม เราจะเห็นว่า ต้นไม้ในป่าแห่งนี้มัน เหมือนมีคนมาตัดลงสม ไม่รู้เหมือนกันสม มันน่าจะ น่าจะมีคนมาตัดออกหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจนะ แก้วพวกนี้ผมไม่เอานะ ผมจะมาเอาออกไปหลัง ดูสม เราจะเห็นว่านะครับ ในป่าแห่งนี้มันโล่ง ไม่ใช่มันโล่งมันโล่งสมมันโล่งนะ ดูสม แต่ก่อนผมมาแบบมันมีใบไม้หรือว่าพวก ต้นไม้ต้นไหนมันเขียวหึมเลยนะ แต่ทำไมผมมาครั้งนี้มัน ทำไมผมมาครั้งนี้มันแบบ มีแต่ใบไม้ต้นไม้แต่ตายสม จะอย่าอย่าวังเวงสมอย่าอย่าอย่าพูดสม อันนี้เป็นเสื้อหรือเปล่าสม น่าจะเป็น ถุงใส่เสื้อหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจนะ บรรยากาศมันก็ประมาณนี้สมมันมีอะไรมากสม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผมแซมประธานบิด โอ้ดอกสะแบงสมดอกสะแบงนะ ดอกสะแบง แล้วก็โยนเล่นแบบนี้นะ โยนเล่นแบบนี้สม อาจจะไม่เห็น โอ้ เรามาเจอข้าวเหนียวสม ข้าวเหนียวนะ อันนี้น่าจะมีพวกนกพวกกาไปกินนะสม ยังไม่แน่ใจนะ โอ้ ตรงนี้จะเป็นพวกของพวกอะไรผมยังไม่แน่ใจสม พวกของพวกอะไรที่ของคนตายสมของคนที่ตายไปแล้วสม ขวดนี้ผมเก็บเก็บไว้ผมเลย แก้วไม่ต้องเก็บเอา เดี๋ยวผมมาเก็บเอาภายหลังแล้วสมันก็จะง่าย ไม่ต้องแบบยากยุ่งยากสม ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึง อี พี ร้อยเราสมก็ฝากติดตามเรื่อยๆนะสม ติดตามรับชมเรื่อยๆสม โอ้ผ้าใครวะ ผ้า ผ้ากีฬาใครวะผ้ายีนเลยวะ ผมไม่ใช่ผ้ายีนเป็นผ้าเป็นผ้ากีฬา ของใครผมยังไม่รู้สม มาครั้งนี้มันก็ดูแปลกๆนิดหนึ่งสม เอาผ้าตรงนี้ไปไว้ด้าน ในผมว่าสม ในผ้าฟ้าฟ้าผ้าสแลนเพราะผ้าสแลนหรือผ้าอะไรผมไม่แน่ใจนะ เป็นผ้าสแลนหรือเปล่า ขอร้องว่าอย่าไปเปิด อย่าไปเปิดผมน่าจะมีอะไร ไว้ตรงนั้นก็ได้สม หรือไม่ก็น่าจะเป็น คนใดคนหนึ่งที่มา มาเอาชีวิตรอดอยู่ที่ป่าช้าสม มาใช้มานอนเล่นอยู่ที่ป่าช้าสม อีกไม่นานก็จะเข้าอีกกี่ร้อยสมดู ก็เห็นว่าบรรยากาศป่าช้ามันแบบ ดูน่าวังเวงมากสมดู น่ากลัวมากสม นี่อะไรวะ จะบอกว่าป่าช้าแห่งนี้เป็นป่าช้าที่ลึกที่สุดด้วยสม ลึกที่สุดแล้วก็ลึกมากๆสม ถ้าเราเข้าไป มันจะทำให้เราหลง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผีตกป่าสม เขาเรียกว่าช่วงผีตกป่าสมเราควรระวัง อาอย่าเราอย่าเข้าไปสม ช่วงผีตกป่าก็คือการไม่ทำสิ่งที่ เราคาดคิดด้วยสม อาจจะทำให้เรา ได้รับสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นนะสม เช่นการไปทำไม่ดี ทำอะไรกับ บริเวณนี้สำหรับที่ศักดิ์สิทธิ์นะสม เราก็อย่าไปพูดมั่วๆสม โอ้ตรงนี้มีน้ำจอกเยอะมากสม แต่ผมเข้ามาในป่าช้าผมไม่เป็นอะไรผมเข้ามาในเมม เมนอันนี้นะ ผมเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในเมนตลอดสม แล้วก็เข้ามา ใช้ชีวิตในนี้บ่อยมากสม ส่วนตัวนะ น่าจะเข้าไปทำอะไรในป่าช้าผมไม่แน่ใจนะ มันน่าจะเข้าไปกินพวก สิ่งของหรือว่าพวก ไปหาของกินในป่าช้าหรือเปล่า อันนี้ยังมีน้ำสม เราควรจะเทน้ำออกสม เพราะว่าผมเข้ามาในป่าช้าผมไม่กลัวสม ผมเข้ามาจนผมชินนะสมชินนะเนาะ ถามว่าผมเข้ามาในนี้ผมชิน ตลอดชินนะสม ผมเข้ามาจนมันชินตลอดทุกคน มันเริ่มชินนะ มันเริ่มไม่กลัวผี เวลาคนขี่รถผ่านก็จะบีบแตรบ่อยๆสม บีบแตร ผ่านบริเวณป่าช้าสมทำให้ มันแบบ ไม่เป็นท่ามันลงไม่เป็นท่าเนาะ มาสม มาเริ่มมา ที่ผมเข้ามาในนี้มันก็เข้ามาบ่อยมากสมทำให้บรรยากาศมัน ดูวังเวงนิดหนึ่งสม คนไม่กล้าสมแต่ผมเนี่ยกล้าเข้ามา บ่อยมากสมพวกนี้หมาเข้ามาสม ไม่ใช่หมาพวกเราดีกว่าสมเราจะกัดผม ไปดีกว่า มันก็มากัดผม หมาเนี่ยตัวใหญ่มาก น่าจะไม่ถูกกันกับผมหรือเปล่า น่าจะเป็นสุนัขหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจ ดู มันมุดอะไรวะมันอยู่ใน ป่าวะ สุนัขอะไรวะมาอยู่ในป่าช้าวะ เขาก็จะบีบแตรอย่างนี้บ่อยๆสม เชื่อไปไหม เข้าใจไหมเขาจะมา แล้วเขาขี่รถผ่านที่เมรุ บ่อยๆเขาก็จะบีบแตรสม ยังไม่รู้ว่าเขาบีบแตรทำอะไรวะ เราดูแบบเขียวๆถ้า ถ้าเราไปดูแบบบริเวณ นี้จะดูแบบ ใบไม้แบบต้นไม้หรือว่าลำต้นมันจะแห้งสมเราก็ดูแบบ อย่าไปพูดแบบนั้นสม อันนี้ก็คือต้น ผลไม้ชนิดหนึ่งที่คนไม่รู้จัก ที่มันจะดูคล้ายๆพวก มะกอกสม พวกมะกอกป่านะ อันนี้เขาเรียกว่าต้น อ่ามะกอกมะกอกป่าสมบางคนไม่รู้จักนะ หรือภาษาอีสานเราเรียกว่า มะกอก อะไรผมจำไม่ได้พวกเล็บแมวสม อ่าบักเล็บแมว บางคนก็เรียกว่าต้นบักกอกนะ แต่มันชื่อว่าต้นบักเล็บแมวสม ต้นเล็บแมว เกิดใครวะ รองเท้าใครวะ รองเท้าใครวะสม ผมมาครั้งนี้ผมไม่เจอรองเท้าเลยวะ นี่รองเท้าใครวะ อุ้ย อุ้ย ว่าผม ท่าไม่ดีหรือเปล่า ว่าผมมาท่าไม่ดีสม ผมมามีมาบ่อยมากสมแต่ว่าไม่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ หมาอะไรวะอยู่ในป่าภาษาปะ หมาป่าหรือเปล่าวะ นี่เกือบใครวะสม หน้าเมียนนะเกือบใครวะ ยังไม่รู้แล้วเกือบใครอย่าไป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  อย่าทักก็จะอย่าทักนะว่าอย่าทักสม เวลาจะอยู่ในป่าก็อย่าทักสม กับปากอย่าทักนะ วันนี้อากาศก็ร้อนนิดหนึ่งสมก็ขออภัยนะสมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผมบิดไซผมบัตรทานบิด ก็อีกไม่นานผมก็จะปักซิมในเทพสม อ่าประมาณวันที่อ่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง อ่าเดือนมีนาคมนี้สมวันที่ยี่สิบสองนะ ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสมแต่ว่าเป็นวันที่ยี่สิบสอง อ่าไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดแต่เป็นยี่สิบสองสม พูดวนไปวนมาผมเนี่ยอะไรนี่ แต่เป็นวันที่ยี่สิบสองสมยี่สิบสองมีนาใกล้จะถึงสมอีกไม่นานนะ พิมพ์กดไลค์กดติดตามให้กับผมบิดแซมผมประธานบิดนะครับผมก็อยากให้ผมไปถ่ายคลิป เก็บขยะที่ไหนว่าเก็บขวดที่ไหนก็ตาม เก็บของเก่าที่ไหนก็ตาม ในประเทศไทยของเก่ามันมีเยอะสมก็ก็เดินหาเรื่อยๆนะสม ถ้าอยากให้ผมไปหาที่ใดที่หนึ่งก็คอมเมนต์มาสม เดี๋ยวกดไลค์กดติดตามไปเรื่อยๆนะสมกดเยี่ยมมา รองเท้าใครอยู่หน้าเมียม อย่าอย่าอย่าทักอย่าทักนะ ก็ติดตามกันเรื่อยๆสมก็ อีกแม่ผมก็จะปักสิมในเทพสมก็วันที่ยี่สิบสอง สำหรับวันที่ยี่สิบห้าก็จะมีกีฬา อบตสมกีฬาตำบลหนองหานนะ ทางศรีสุขก็ก็ได้จัดกีฬา ตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ ถึงวันศุกร์ ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ ไม่ใช่วันที่สิบแปดสมวันที่แปดก็วันพรุ่งนี้เนี่ย สิบเจ็ดวันนี้วันที่สิบเจ็ดสม ของเราก็น่าจะจัดยี่สิบห้าถึง ยี่สิบห้านะยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจนะสมว่ากีฬาอบตน่าจะจัด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดหรือเปล่า น่าจะยี่สิบเก้าสมยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวให้เขาแจ้งมาก่อนเนาะสม ผมจะมาพูดให้ฟัง ผมก็ยังกดไลค์กดติดตามนะครับให้กับผมเรื่อยๆนะครับก็ ถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์กดติดตามครับสมให้กับ ผมให้ครบ หนึ่งพัน คนสม กดไลค์คนละหนึ่งไลค์ก็พอสม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับสม ใครชอบก็ คอมเมนต์มาใครไม่ชอบก็ กดกดอย่างนี้นะใครไม่ชอบกดอย่างนี้สมถ้าใครชอบกดอย่างนี้นะ นี่กดอย่างนี้สม กดเยี่ยมมาเลยนะ ใครไม่ชอบก็กดอย่างนี้มานะสม ไม่ชอบ สมไม่ชอบคลิปนี้ก็บางคนมันก็ชอบนะ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึง อี พี ร้อยหนึ่งนะหรือว่า อี พี ร้อยสมก็ ผมจะไม่ทำแค่ร้อย อี พี สมแต่ผมจะทำแค่ร้อยสามสิบ อี พี ก็พอ สำหรับร้อยหนึ่ง อ่า อี พี ร้อยหนึ่งผมจะ จะ บีไปทำปลายเดือนอ่ากันยา ถ้ากันยาไม่ได้ก็น่าจะเป็น ผมยังไม่รู้นะว่า อี พี ร้อยหนึ่งผมจะทำในปลายเดือนไหนสม เราก็ทำถึง อี พี ร้อย ผมไม่ใช่ อี พี ร้อยหนึ่งสมแต่เป็น อี พี ร้อยสามสิบเอ็ด อ่าเป็น อี พี ร้อยสามสิบผมขออภัยนิดหนึ่งสมร้อยหนึ่งอะไรวะ อ่าเป็น อี พี ร้อยสามสิบเอ็ดสม ผมลืมไปว่า อี พี อ่าเก็บกด อี พี จะมีถึง อี พี ร้อยสามสิบขึ้นไปนะสม อ่าใครชื่นชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามอาจจะพูดไม่ค่อย เก่งแคล่วนิดหนึ่งสมอาจจะพูดไม่ค่อยสะดวกนิดหนึ่ง พูดไม่ค่อยเก่งสมก็ขออภัย อันนี้ก็บ๊ายบายสมเจอกันที่มาสมนี้ก็ เจอกัน อี พี เก้าสิบแปดสมก็ตอนนี้ก็ถึง อี พี เก้าสิบเจ็ดเองสมก็ อีกแค่สาม อี พี สม อีก สองสาม อี พี นะ ก็จะเข้า อี พี ร้อยนะ ถ้าใครไม่อยาก ให้ผมไปต่อ อี พี ร้อยหนึ่งก็ อ่าส่งมาได้สม ส่งมาได้นะ หรือว่าจะให้ผมไปต่อ อี พี ร้อยหนึ่งนะ ถึงแค่ อี พี ร้อยหนึ่งก็พอ อย่างนั้นได้ไหม หรือบางคนก็อาจจะต่อถึง อี พี ร้อยสามสิบ อยากให้ทำ อี พี ร้อย เอาร้อยหนึ่งสมร้อยหนึ่งนะ ร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหก ถึงร้อยสามสิบทำไปเรื่อยๆสมมันก็เบื่อมันน่าเบื่อมากๆสมผมตามคลิปนะ ไม่ก็บ๊ายบายครับคนที่รับชมสม กับคนที่รับชมเราเรื่อยๆสมมีก็บ๊ายบาย